สี่สามสองยูโรเห็นช่วงนี้เดินสายมูถี่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นปกติทุกครั้งที่ละคร on ครับ
อืม
ละคร on ก็จะจะเน้น <laughs> เน้นไหว้พระหน่อย
อืม
ครับ เสริมบารมีเสริมดวงครับ
อืมก็คือเออเดินเดินสายทำบุญทุกครั้งก่อนที่แบบละครจะออน
เออลงเออ
ใช่ จริงๆก็เป็นทั้งทั้งบ้านแหละ
เออ
ก็บ้านบ้านบ้านผู้จัดการผมก็จะมีเข้มมีอะไร
เออ
ถ้าละคร on ก็จะขนกันไปเ
เออ
หน้าท้อง
ป็นปกติครับ
อืม ไปลงน้าหน้าทองใช่ไหมคะเห็นล่าสุด
ลงเอง
ลงเลย
เมื่อเช้านี่ลงเองใน TikTok
เออจริงเหรอ
เพลงเขากำลังมาแล้วเออได้เลิกบวงสรวงแล้วผู้จัดการมีแผ่นสามใบ
อ่า
ติดเถอะติดเถอะ แล้วก็ลง TikTok เลยเข้าเพลงเลย
เป็นคอนเทนต์
ก็คือ
เป็นคอนเทนต์ครับ
อ๋
อ๋อ
คือตอนเช้ายังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้บวงสรวงเลยติดก่อน
อ อ๋อ อ่าอันนี้ก็คือติดเองเลยลงน้ำด้วยตัวเอง
ติดเองครับ ผู้จัดการติดเลยครับ แล้วก็ถ่าย
แล้วในแล้วในชีวิตจริงอ่ะเราเราทำทำ
เคยไปทำไหม
หน้าหน้าทองไม่เคย
ตรงนี้วะ อืม
อืม
เหมือนเคยทำตอน ตอนเข้าวงการแรกๆ แล้วแบบเราเรารู้สึกว่าเราเราเฉยๆ
อืม อืม
ใช่เราเรา เราไม่ค่อย อินกับการลงนะอะไรเงี้ย
เออแต่ตอนนี้กระแสมันกำลังมาแรงนะทั้งการการลงหน้าเองทั้งเพลงเขาก็มาแรงอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าไปไหว้ไปมูไปไปหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยเอาไปใช่ครับ
สนใจไหมคะ อืม อืม
ส่วนใหญ่ไปหาที่ไหนผู้จัดการพาไปหาที่ไหนพาไปมูที่ไหนเขาเขาน่าจะเชื่อมากกว่าเราแหละ
อุ้ย
ครับก็อยู่อยู่ดอนอยู่ดอนอยู่ดอนกับบ้าน
เออ
เออ
อุดร
เกิดผมด้วย
อ๋
อืม
ใช่กับบ้านเกิดผม
อไปไหว้พ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับไปบ้านพ่อปู่ด้วยไปก็ไปบึงกาฬไปถ้ำอย่างที่ทุกๆคนไปแหละครับ
อ๋อ
อืม
ครับผม
เออ
มีไปขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ขอเรื่องอะไรพิเศษก็จริงๆถ้าเป็นผมอะผมก็จะขอในเรื่องของละครแหละครับ
อ่าเห็นว่าพาเอ่อพาพี่ฐิสาเขาไปมูด้วย
อยาก อ๋อใช่ล่าสุดนี้
อืม
เออ
ล่าสุดละครออนผมก็เลยอยากลองถามนางเอกผมดูว่า
เออ
สนใจเดินทางสายนี้กับผมไหม ครับ ก็เขาก็จริงๆเขาเป็นคนสายนี้อยู่แล้วแต่เขายังไม่มีโอกาสไปวัดที่เราไป
เออ อืม
รอบนี้เราก็เลยลองชวนดูก็ ก็ตกลงก็ไปแต่ว่าไปแบบเงียบ
อืม มันจะถึงขั้นเจ้าพ่อสายมูเลยไหมครับตอนนี้
ๆไม่ถึงขนาดนั้น
เออ
ถ้าว่างค่อยไป
อืม
ครับพอสมมติว่า เราขอมาแล้วเราได้แล้วเนี่ยเราหายไปก่อนพอเราต้องการแล้วเราค่อยไปขอใหม่
อืม
ครับผม
แต่ส่วนแต่ส่วนมากเวลาเรามูนี่คือจะประสบความสำเร็จทุกครั้งเลยใช่ป่ะ
เออ
ก็ก็ไม่ไม่หรอกครับมันเป็นไปตาม
อืม
ความความที่มันจะเป็นแหละมันไม่ได้เกี่ยวเรามูหรอกแต่ว่าเราสบายใจ ครับส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ ครับก็ขอรางวัลที่หนึ่งไปหลายรอบก็ไม่เคยได้สักทีนะครับ
แต่เรียกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นขอพรเนาะไม่ใช่บนไม่ใช่อะไรอย่างงี้
ไม่ไม่เคยบ่นผมเป็นคนไม่เคยบ่นใช่
จะขอพรท่านมากกว่า
ขอพรขอขอนู่นขอนี่แต่ไม่ได้แบบว่าจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเอาอะไร
อืม
แต่ช่วงนี้เราเออ
ยังไม่เคยแต่อนาคตไม่แน่
อ่าแต่ช่วงนี้เราฮอตนะงานแน่นไหมช่วงนี้
ครับผม แน่นไหมก็ ก็
เอาเงียบอ่ะ
ก็ยังว่างว่างบ้างก็ยังรับงานได้อยู่ครับผม
<laughs> ยังได้อยู่เนาะ
ครับเพราะว่ามีละครเรื่องเดียวครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังรับงานก็
อย่างที่เราบอกว่าเรามูนี่เราไม่เราเราไม่กล้าบนเพราะว่าเรากลัว กลัวลืมในเรื่องของการแก้บนต่างๆหรือเปล่า
เอาจริงคือไม่เคยไม่เคยบ่นเลยก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่า
เออ
ใช่ผมรู้สึกว่า
อืม
การบนมันไม่รู้สิเราไม่ได้แล้วเราน้อยใจ
เออ
อืม
มันมันจะเป็นการน้อยใจว่าแบบเราเราเราขอท่านแล้วถ้าท่านไม่ให้เนี่ยมันจะ
อืม
มันจะก็ไม่อยากพูดว่าหมดศรัทธาแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปอีกใช่เราก็เลยไม่บนเราจะเป็นการขอแบบ
อืม
ขอลอยๆ
อืม
ซึ่งละครสามีชั่วคืนเคยขอนะเคยขอเรตติ้งแปดสิบ
อืม โอ้โหเติมสุดอีก
เธอมันจะได้ไหมอะเธอขอเรตติ้งแบบ
ก็นั่นแหละ ไม่ได้
เออ
เรตติ้งที่ไหนแปดสิบ
เออ เร
อันนี้เรื่อง
ยูโร
ตเรตติ้งแปดหรือเรตติ้งสิบนี่ก็รู้แล้วนะ
จริงนะ แปดสิบเลย ผมอยากรู้ผมก็ว่า
แปดถึงสิบหรือเปล่า
เออเออเออไม่ตลอดชีวิตในวงการโทรทัศน์ไม่เคยเรตติ้งถึงแปดสิบนะ
แปดสิบไม่ได้ เทวดา ครับ ผมอยากเป็นคนแรกไง
เออ
เออ
ผมก็เลยขอ
เออ
สักครั้งขอเป็นผมได้ไหม
เออ
เออ
ยูโรนุวัฒน์ได้เล่นละครเรตติ้งแปดสิบ
เออ
แต่เทวดาไม่ให้
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าความฮอตของตัวเองแบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันไหม
ก็เรื่อยๆครับก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็ก็ดีใจครับ
อืม
เวลาไปไหนมาไหนเห็นป้ายชื่อป้ายไฟตัวเองตลอดเวลาแล้วรู้สึกยังไง
อืม
จ้างมาครับ
บ้าง อ่า
อะไรนะ
จ้างมา
จ้าง
จ้างมาโอ้ย
จ้างมา
ไม่ใช่ไม่จ้างแล้วมั้งระดับนี้อะ
ครับก็ก็
อะไรนะ
ก็แฟนๆก็ชื่นชอบแล้วก็คอยมาให้กำลังใจเราตลอด
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนไปภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคอะไรเนี่ย
ชอบ การชม
ก็ดีใจที่แฟนๆบินจากกรุงเทพค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่
อืม
สนับสนุนเราแล้วก็คอย support เราไปแบบไปต่างจังหวัด
นอกจากนี้เวลาออกอีเวนต์ก็ต้องมีร้องเพลงให้แฟนๆฟังด้วย
ได้ครับก็มีไปร้องเพลงครับ
อืมเขาอัด
แต่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ
เขาอัดหกชั่วโมงเลยเหรอเขาเขาซิปมา
เอาเพลงเมื่อกี้ เพลงเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ผมร้อง ร้องสด
อืม
ครับผม
สด
เพลงแรกในชีวิตด้วยแล้วก็มาร้องสดด้วยซวยสิครับ
<laughs>
เออ
เตรียมมุกมา
เออ
เมื่อกี้เตรียมมุกมา กะจะเดินมาแล้วไหว้ผู้บริหารช่องเจ็ด
เออ
เอช ดี พอไหว้ปุ๊บตื่นเต้น
ลืม
ท่านมอง
เออ
ผู้บริหารช่องเจ็ดมองตายแล้วลืมเนื้อ ทางหมด <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโหมดเป็น entertain
เออ
เน้น entertain มาเลย
เออ
ครับ
เห็นมีคลิปหนึ่งเป็นไวรัลเลยเราไปงานที่ต่างจังหวัดแล้วมีคุณป้าถามว่า เป็นใคร
อ่ะ ใช่ใช่เจ้าบอกเจ้าเป็นผู้ใดเจ้า
เออ เจ้าเป็นผู้ใด
ครับ
<laughs> เออ
ก็ไม่คิดว่าว่าคลิปนั้นจะจะเป็นกระแสเพราะว่า
เออ อืม
ตอนแรกเห็นคนแท็กมาแต่เราก็คิดว่าเป็นคลิปทั่วไป
อืม
ที่แบบเวลาเราเดินออกจากห้างเนี่ยจะมีคนถ่ายอยู่แล้ว
อืม
แต่ผู้จัดการบอกเฮ้ยคลิปนี้ดังมากเลยนะคนดูประมาณ สามสี่ ล้านแล้วก็เลยเข้าไปดูอ๋อมันเป็นคลิปที่
เออ
เราหันไปคุยกับคุณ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 แม่
เออ คุณป้าคุณแม่
หันไปคุยกับคุณแม่ครับว่า คุณแม่ถามเราว่าเราเป็นใครเราก็เลยบอกว่าเราชื่อยูโรนะครับยูโรวันพุธพฤหัสกลายเป็นยูโรวันพุธ
เออ <laughs>
เพราะว่าจะฝากละครเข็มซ่อนปลาย
เออ
เออ
เพิ่งไปมาเมื่อสามวันก่อน
แต่ลืมพูดชื่อละคร
ยูโร ลืมพูดชื่อละครลืมลืมพูดชื่อช่องด้วยยูโรนะครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นยูโรวันพุธ
เออ
ครับผม
<laughs>
อ่ะก็ดีใจ
แฟนๆชมว่าเราเรารับจังหวะช็อต feel ได้ดีมาก <laughs> ไม่ช็อต
ครับผม ลอง
feel
ไม่ช็อตไม่ช็อตเราก็หันไปตอบดีๆเราก็อยากแนะนำตัวเราด้วยไงหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักเราก็ถือโอกาสนี้บอกไป
เออ อืม เจอแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็ก็ก็เจอบ่อยบ่อย
อืม
บ่อยครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะหันไปคุยด้วย
แต่มองว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคนะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ